สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวก็พี่น้อง ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องซ้อแอน อรดีพี่น้อง ซ้อแอน อรดีลาวก็ได้แชร์โพสต์แบบนี้พี่น้อง เป็นนั่น เว้าดีๆพี่น้องจ๋า เป็นนั่นคำเตือนใจดีๆคักพี่น้องจ๋า เดี๋ยวยายนิวขออนุญาตซ้อแอนอ่านสู่ฟังเด้อพี่น้องจ๋า แล้วก็ว่า สิ่งใดที่อยู่เหนือการควบคุม สิ่งนั้นกำลังสอนให้เราปล่อยวาง ชีวิตนี้หากไม่รู้จักวางมันลงบ้าง มันก็จะทุกข์อยู่อย่างนี้ เราต้องรู้จักประมาณตน อะไรที่มันนอกเหนือการควบคุมของเรา มันให้ทุกข์กับเราเสมอ ไม่ว่าจะเรื่องอะไร ทั้งรัก ทั้งชัง ทั้งคาดหวัง ทั้งคนเกลียด ทั้งคนชื่นชอบ เยินยอ ดูหมิ่นดูแคลน เหล่านี้กำลังสอนให้เรารู้จักวาง อย่าหลง อย่าเพลิน อย่าเหลิง เพราะเป็นสิ่งภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้ เมื่อควบคุมไม่ได้ ใจเราต้องรู้จักวางให้เป็น อย่าแบก เปลี่ยนคนอื่นเปลี่ยนยาก มันยาก เปลี่ยนตัวเองง่ายกว่า ซั่นพี่น้องจ๋า แม่นความลาวเว้าอีหลีล่ะพี่น้อง เปลี่ยนคนอื่นเปลี่ยนยาก เปลี่ยนตัวเองง่ายกว่า สิ่งใดที่มันนั่นนอกเหนือจากการควบคุม สิ่งนั้นก็สอนให้เฮาฮู้ในการปล่อยวาง แม่นความซ้อแอน อรดีลาวว่าอีหลีพี่น้องจ๋า ยายนิวขออนุญาตอ่านคอมเมนต์สู่ฟัง FC หลายๆท่านเพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์ เพิ่นก็ท่านนี้ลาวก็ว่าขอให้เรื่องยุ่งๆตอนนี้มันผ่านไปโดยเร็วเหมือนทุกครั้งที่เจอนะคะ น้องแอน กำลังใจนะครับ เพิ่นถืกกันแล้วพี่น้อง บอสบอยกับซ้อแอนเพิ่นถืกกัน เพิ่นไปงานแสดงนำกันหวานคือหยังนี่พี่น้อง พระเอกลาวก็นั่ง บอสบอยลาวนั่งซ้อมเมียลาวอยู่ข้างเวที ยิ้มเปื่อยเปื่อยเป็นตาฮักคักพี่น้อง บอสบอยกับซ้อแอนซะแม่นเป็นตาฮักคักพี่น้องจ๋า เพิ่นรักกันหวานซึ้ง น่ารักที่สุดเลย เบิ่งบัดใดก็ยิ้มตามมีความสุขกับบอสบอยกับซ้อแอน เพิ่นฟ้อนเกี่ยวกัน โอ้ย น่ารักคักพี่น้อง หมอลำฝ่ายหญิงและฝ่ายชายน่ารักที่สุดเลย พระเอกกันบอสบอยลาวว่าลาวมาสมัครขอเต้นกับอันบอสแหน่ เป็นตาฮักตาฮักพี่น้อง ยายนิวขออนุญาตอ่านต่อพี่น้องจ๋า ถ้าสองคนยังรักกันอยู่ข้างๆกัน ชีวิตรวมกันอยู่อะไรก็มาทำอะไรเราสองคนไม่ได้ กอดกันไว้ ปัญหาจะหนักแค่ไหนก็ผ่านไปได้ จริงๆค่ะพี่น้องจ๋า ถูกค่ะ ซ้อปล่อยวาง สมกับเป็นซ้อใจเกินร้อย ชีวิตคู่อีกคนเป็นไฟอีกคนก็ต้องเป็นน้ำ ลูกคือสิ่งที่ผูกพันรักนะคะ ซ้อแอนบอสนี่แหละค่ะ คือแม่ผู้ใหญ่บ้านของใจเกินร้อย อรดีแบรนด์ และลูกบ้าน AB ชอบที่น้องเขาเด็ดขาดแกร่งเด็ด ชัดเจน แม่นอีหลีพี่น้องจ๋า ซ้อแอน อรดีลาวชัดเจนอีหลี ลาว สุดยอดคักพี่น้องซ้อแอนอรดีกับบอสบอยจริงๆค่ะพี่แอนต้องรู้จักวางให้เป็นเรื่องนี้เห็นด้วยมากๆค่ะ แม่นพี่น้องจ้าจังใดก็เป็นกำลังใจให้บอสบอยซ้อแอนเสมอ รักกันหวานๆเฮงๆปังๆรวยๆคู่สร้างคู่สมคู่บุญบารมี support ซึ่งกันและกันเฮงๆปังๆรวยๆตลอดไปจ้าเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางพร้อมทั้งทีมงานสุผู้สุคน พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย